สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาให้เบิ่งแมวน้อย แมวจรเบิ่งเพิ่นเข้ามานอนในห้องป้าเดือน พุ่นท่านอนท่าสบายเพิ่นคือสิง่วงนอนคักมื้อนี้ เบิ่งเพิ่นแหงนคอเบิ่งพุ่นนอนท่าอิหยังน้อนี่เนาะ เบิ่งเพิ่นเพิ่นอยากนอนคัก พี่น้อง ให้เบิ่งแมวน้อยลูกเจ้าเสือ เพิ่นเข้ามานอนในห้องป้าเดือน เบิ่งท่านอน เพิ่นหลับ ประสาทสัมผัสเขาไวไวเฮามาอยู่ใกล้เมินตามองว่านึง หลับต่ออีกแล้วพี่น้อง เพิ่นหลับตามึงเลย อันแมวเขาสิหลับจั่งซี้ล่ะเขาสิหลับง่ายง่าย บางทีเขานั่งอยู่เขาก็หลับ เขาหลับง่ายหลับลึก แล้วเวลานั้นเขาก็ตื่น อันนี้เมื่อคืนก็บ่ใครนอนเด้บัดนี้ยามมื้อคืนบ่ใครนอนแมว เพิ่นหลับตาหลับงดขดจ้องงองอยู่พี่น้อง หลับดีแท้ อ่าหลับให้สบายเลยนะเจ้าเสือน้อย แม่นี้นี่จากแล้ว แม่แล่นไปทางไหนบุแต่ก่อนนี่ฮ้องหาแม่ดีดี เดี๋ยวนี้บ่ฮ้องแล้ว แต่ก่อนนี่แล่นฮ้องหาแม่ว่าซั่น แล่นหน้าแล่นหลังปีนนั่นปีนนี่หาแม่ นี่หลับเอาเหยาะเลยนะ หลับดีแล้ว อืม ให้ทิ้งนมแล้ว ผู้แม่เพิ่นให้ลูกทิ้งนมบ่บ่ให้กินนมแล้ว มึงทานอนพี่น้องทานอน มาหลับอยู่ในห้องป้าเดือนเฉยเลย นอนหลับอ้อมเหมาะอยู่ อืม มีการสะดุ้งอีกพี่น้อง พุ่นพุ่นเบิ่งท่าเบิ่งท่า เพิ่นเหยียดขี้คร้านมันเถาะ อืมเพิ่นนอนกดแล้วเพิ่นเมื่อยขาเพิ่น เพิ่นก็เลยเหยียดพลิกหน้าพลิกหลัง เทิงอยากนอนเทิงอยากลุกพุ่นท่า เบิ่งท่าพี่น้องท่า เบิ่งท่านอน นอนท่าหยังนอนนี่เนาะ นอนได้เบิดซุท่าเลยเนาะอืมท่านอน กดลองงอง นอนกดแล้วเพิ่นก็สิเหยียดเหยียดเพิ่นก็สิเมื่อยตัวตั่วเพิ่นนอนกดหลาย เพิ่นก็เลยเหยียดท่าใหม่พี่น้อง เอาท่าสบายเลยเหรอเจ้าเสือน้อย พุ่นเบิ่งเพิ่นนอน นอนอย่างมีความสุขเลยพี่น้อง แต่ก่อนนี่ป้าเดือนไปใกล้เว้ามันจั่งซี้ก็บ่ได้เด้ เขาแล่นหนี เดี๋ยวนี้ให้เฮาจับเฮานั่นเนาะ เพิ่นนอน เพิ่นนอนท่าสำบาย นอนท่าสบายเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เพิ่นหลับเพิ่นเมื่อย ยามมื้อคืนบ่ได้หลับได้นอนเลย นอนเซยเลย นอนมีความสุข เขาหลับลึกลึกเด้แมว เขานอนเขานอนอย่างสำบายเลยพี่น้อง เวลาเขาตื่นเขาก็เล่นเบิดมื้อ นี่ท่าหลับสำบายเลย นี่ถ่ายแมวน้อยมาให้เบิ่งบ่มีหยังดอกพี่น้อง เขามานอนในห้องป้าเดือนก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ซุเที่ยนี่เขาสิบ่มานี่ ช่วงหลังๆนี่เขามาวนมาฮ้องแง้วแง้วแง้ว ตอนนี้เขาเป็นหนุ่มแล้ว เขาทิ้งนมแล้วพี่น้อง แม่เขาบ่อยู่นำ เจ้าเสือไปทางไหนบุ เจ้าเสือบ่อยู่นำลูก ไปทางไหนบุเนี่ย แดดแจ่มแจ่มไปเนาะ ป้าเดือนสิให้ไปเบิ่งแดดพี่น้อง เบิ่งแดด เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงคือหยัง ฝนตกเมื่อคืนตกจนว่าอันนั้นป้าเดือนจนว่าตีหนึ่งตีสองก็บ่ทันนอน ย้านน้ำท่วมเรือนเขา มึงบรรยากาศ แดดจ้าแดดแจ่มพี่น้องเอ้ย แดดแจ่มแดดจ้ามากเลย เบิ่งท้องฟ้า เบิ่งท้องฟ้า แปลนใบลายเลยพี่น้อง เบิ่งขี้เมฆ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งท้องฟ้าสว่างไสวเลย คันบ่ายมาก็สิตกคือเก่าล่ะ เบิ่งทรงมื้อวานนี่ฟ้าฮ้องแฮงแฮง ลมก็แฮง ฮ้องบึมบั่มบึมบั่มมา ฟ้าฮ้องคัก เบิ่งเมฆ เบิ่งท้องฟ้าละ เมฆสีฟ้าสีขาวพี่น้อง ท้องฟ้าบรรยากาศ บรรยากาศท้องฟ้า ให้เบิ่งกล้วยป้าเดือน อันนี้เพิ่นมาตัดใบตองออก เพิ่นมาตัดออก ตัดใบตองออกจากอันนี้ นี่เพิ่นมาตัดออก มึงป้าเดือนยังย้านกล้วยมันบ่เต่งอยู่เพิ่นตัดออก กล้วยเขี้ยบักใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย มาตัดใบออก เพิ่นว่ามันคุ้มอันนี้มันคุ้มกุหลาบก็เลยมาตัดใบออก กล้วยหน่วยใหญ่ๆอัน อันนกกาเหว่าเด้พี่น้องฮ้องอยู่นี่ นกกาเหว่า กล้วยหน่วยบักใหญ่เลยกำลังนั่นอันนี้เป็นกล้วยหอมเขียวเด้อพี่น้อง กล้วยหอมเขียว นี่เขาแตก แตกหน่อหลายปีนี่ ไปเรียนปลูกได้กินนี่ละปีที่สองได้กิน อันนั่นคันบ่อนตัดต้นลูกมันออกตอนนั้นก็สิได้กินเป็นปีที่สามก็สิอันนี้ก็สิเป็นปีที่สามเนาะแต่ว่าอั่น งวดนั้นคนมาตัดของป้าเดือนออกก็เลยได้อั่นส่ำนี้ป้าเดือนบ่อยู่บ้าน ก็เลยได้อั่นเป็นปีที่สองอันนี้ หน่วยใหญ่ไวไวพี่น้องหน่วยบักใหญ่โลด หน่วยใหญ่ไวให้มันเป็นกล้วยหอมเขียวเนาะ บ่แม่นกล้วยหอมมันอันนั้นเด้กล้วยหอมเขียวนี่ ต้นสูงต้นใหญ่อยู่ ป้าเดือนก็สิจบคลิปอยู่กล้วยหอมเขียวเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆให้กินบ่บกจกบ่ลงให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน เสียงนกกาเหว่าฮ้อง สวัสดีค่ะ